The Collectors Corner EP 1 Beginner's Guide สู่วงการการ์ดฟุตบอล สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Collectors Corner นะครับหนึ่งในซีรีส์ใหม่ของช่องของเรา Just Jamming ครับ ผมตีตี้หนึ่งใน Content Creator ของ section นี้ครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงการ์ดฟุตบอลครับว่าการ์ดฟุตบอลคืออะไรทำไมผู้คนทั่วโลก และก็ในประเทศไทยด้วยนะครับ ถึงฮิตการเก็บสะสมการ์ดฟุตบอลขึ้นมานะครับวันนี้ใน EP แรกครับของ The Collectors Corner เราก็จะพูดถึง 6 เรื่องหลักๆที่ beginners หรือผู้ที่เข้าวงการใหม่ควรรู้นะครับ นั่นก็คือ Soccer Boom คืออะไร บริษัทผลิตการ์ดมีบริษัทไหนบ้าง การ์ดมีกี่ชนิด On card กับ on sticker ต่างกันหรือไม่ เช่นเดียวกันกับ Match Worn แล้วก็ Player Worn นะครับ แล้วก็ Unparalleled กับ Paralleled ครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่ Soccer Boom ก่อนเลยนะครับว่า Soccer Boom คืออะไร อันนี้ต้องเกริ่นมาก่อนเลยนะครับว่าประมาณ 2 ปีที่แล้วนะครับ ราคาการ์ดฟุตบอลไม่แรงขนาดนี้ครับ ต้องพูดไปก่อนว่าราคาสูงขึ้นมาเนื่องจากมี investor ท่านหนึ่งนะครับเขาไปพูดบอกว่าการ์ด market ของฟุตบอลครับหรือ soccer นะครับมัน under value มากเมื่อเทียบกับการ์ดกีฬาอื่นๆ นั่นก็คือบาสเกตบอล เบสบอล อะไรทำนองนี้นะครับที่ฝรั่งเขาชอบเก็บกัน อันนี้เห็นได้ชัดเลยครับ อันนี้ผมยกตัวอย่างเป็นการ์ดที่ทุกคนน่าจะรู้จักกันนะครับคิเลียน เอ็มบัปเป้ครับ Panini Prizm World Cup 2018 ครับ ราคาที่ผมเอามานะครับ มีอยู่ 2 ราคาครับ ราคาแรกเดือนมกราคมครับ วันที่ 1 ปีพุทธศักราช 2562 นะครับ หรือ 2019 นั่นเองนะครับ ราคาการ์ดอยู่ที่ 1 เหรียญ 97 นะครับ 1 เหรียญ 97 เท่านั้น ถูกมากครับประมาณ 60 บาท แต่ถ้าเราดูกันใหม่ครับอีกรอบหนึ่งนะครับ คือวันที่ 15 เดือนมีนาคม ปี 2021 นะครับ อันนี้คือ latest data ที่มันมีในเว็บนี้นะครับคีเลียน เอ็มบัปเป้ใบเดียวกันนะครับ ถูกขายไปที่ 294 ดอล68 เซนต์ เห็นได้ชัดเลยครับว่าราคาพุ่งสูงขึ้นไปมากนะครับ จากตอนแรกที่ประมาณ 60 บาท ตอนนี้ไปเกือบหมื่นบาทนะครับ นี่คือผลลัพธ์จากที่ investor หลาย ๆ ท่านเข้ามากวาดซื้อการ์ดใบนี้นะครับ ก็คือ demand สูงขึ้นแต่ supply เท่าเดิม นั่นเองครับ topic ต่อมาเลยครับ บริษัทผลิตการ์ดครับ บริษัทไหนผลิตการ์ดบ้าง รู้ได้ยังไงว่าเป็นของแท้นะครับ มีอยู่ 3 บริษัทหลัก ๆ ครับที่ผลิตการ์ดนะครับ ก็คือ Panini Topps และก็ Futera ครับ เราเริ่มต้นที่ Panini กันก่อนเลยนะครับ Panini เป็นบริษัทที่เริ่มแรกแล้วนะครับ ตั้งอยู่ที่ประเทศอิตาลีครับ แล้วก็ตอนนี้ก็ branch จะมีเป็น Panini US ก็มีแล้วนะครับ Panini เป็นบริษัทที่ถือว่าผลิตการ์ดฟุตบอลที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้นะครับ Product Example มีเยอะมากครับ ตั้งแต่ Panini Impeccable Panini Immaculate Panini Obsidian Prism ที่หลายคนน่าจะรู้จักกันดังมากครับ Prism Panini Mosaic แล้วก็ Panini Chronicle Soccer ครับ อันนี้คือแค่ตัวอย่างของ Product ที่ออกมาปีนี้นะครับ ส่วน License Product ของ Panini ครับ มีลีกหลักๆ 3 ลีกเลยก็คือ Premier League La Liga Serie A นะครับ แล้วก็ FIFA Competition ทั้งหลายแหละก็คือ World Cup Euro อะไร Panini ก็เป็นได้ License มาทำการ์ดนะครับ บริษัทที่ 2 เลยนะครับ Topps ครับ Topps อันนี้ก็มีสาขาทั้งใน UK แล้วก็ US Product Example ของ Topps นะครับก็มีตั้งแต่ Topps Champions League Museum นะครับ Topps MLS Soccer ก็มี Bundesliga Chrome Bundesliga Tier 1 Tier 1 เป็น Product ใหม่นะครับ เพิ่งออกมาปีนี้ปีแรก Topps Champions League Chrome นะครับ แล้วก็ Topps Champions League Finest นะครับ License Product ของ Topps นะครับ อาจจะไม่มีเยอะเท่า Panini นะครับ ก็มี UEFA Champions League Bundesliga แล้วก็ MLS นะครับลีกของสหรัฐอเมริกาครับ บริษัทสุดท้ายนะครับที่เราจะมาพูดถึงกันก็คือ Futera ครับ หลายๆท่านอาจจะไม่รู้จัก Futera มากเพราะไม่ใช่แบรนด์ mainstream เหมือนกับ Panini กับ Topps นะครับ Futera 1 ปีออกมาไม่กี่ Product เท่านั้นครับ บางครั้งก็ออกมา 1 Product บางครั้งก็ออกมา 2 Product นะครับ Product Example มีอยู่อย่างเดียวเลยครับของฟุตบอลคือ Futera Unique World Football Unique World Football นะครับออกมาส่วนใหญ่ก็ออกมาทุกปีแหละครับ แต่บางปีก็จะมีออกเป็นของทีมสโมสรมาด้วย ในรูปที่เห็นนะครับก็จะมีเป็นของ Futera Unique World Football Liverpool นะครับแล้วก็ Legends of Europe License Product ของ Futera นะครับส่วนใหญ่จะเป็นทีมย่อยๆ เลยครับ คือสมมติอาจจะไปดีลกันกับ Liverpool เรื่องกับ Man City Arsenal มาทำการ์ดนะครับ จบ topic บริษัทผลิตการ์ดแล้วนะครับ ว่าบริษัทเหล่านี้ 3 บริษัทหลักๆเนี่ยนะครับการ์ดเป็นของจริงแน่นอน เนื่องจากเขาก็เอาไปให้นักเตะเซ็นโดยตรงนะครับ ไม่ก็ทำสัญญากับนักเตะไม่ก็ทีมนะครับ คือมั่นใจได้แน่นอนว่าการ์ดที่อยู่ในซองของเรา การ์ดที่ซื้อมา authentic แน่นอน 100%ครับ เรื่องต่อมาที่เราจะมาพูดกันนะครับก็คือการ์ดมีกี่ชนิด เอาง่ายๆเลยครับ การ์ดมีอยู่ 3 ชนิดครับ ชนิดแรกคือ base insert base insert คืออะไร base insert ก็คือการ์ดกระดาษธรรมดานะครับ ไม่มีอะไรนอกจากนี้ ตัวอย่างเอามาให้ดู 3 อันนะครับ อย่างแรกเลยครับ Panini Prism EPL 2020-2021 Jamie Vardy ครับ ใบนี้เป็น base ธรรมดา base นะครับ ไม่มีอะไรเลยครับ ราคาก็จะตกอยู่ที่ประมาณใบละ 10 บาท 20 บาท อะไรประมาณนี้นะครับ ใบที่ 2 ครับ Panini Prism World Cup 2018 การ์ดที่เอามาให้ดูเป็น Lionel Messi ครับ ใบนี้เป็น Insert Insert รุ่น Scorers Club นะครับ ก็จะอาจจะออกยากกว่า base แน่นอน เพราะอาจจะมีออสออกมาว่า ออก 1 ครั้งใน 3 ซองอะไรประมาณนี้นะครับ ส่วนใบสุดท้ายที่เอามาให้ดูครับ Panini Immaculate Soccer 2020-2021 ใบนี้เป็นของ Callum Hudson-Odoi ครับ เด็กมาแรงมากของ Chelsea Rookie Card นะครับ ใบนี้1/99 ครับหลายคนอาจจะสงสัยว่า1/99 คืออะไร ใบนี้ก็คือหมายความว่ามีแค่ 99 ใบในโลกครับ และใบนี้คือใบที่ 1 มีปริ้นออกมาชัดเจนนะครับ คือไม่มีอีกแล้ว ใบนี้มีแค่ใบเดียวในโลก คือมันจะไม่มีใบ1/99 2 ใบในโลกแน่นอนนะครับทำให้การ์ด run number ส่วนใหญ่จะมีมูลค่าสูงกว่าการ์ด base หรือ insert ธรรมดานะครับ การ์ดชนิดที่2นะครับเป็น patch ครับหรือชิ้นส่วนเสื้อนั่นเองนะครับ patch ก็ส่วนใหญ่ก็จะมีอยู่แค่ 2 ชนิดก็คือแบบมี run แล้วก็ไม่มี run number เอาง่ายๆเลยนะครับ ใบที่เอามาให้ดูก็จะเป็น Topps Premier Gold 2015 ครับ ไปด้านซ้ายเป็นของ Steven Gerrard ใบนี้ไม่มี run number นะครับ คือเขาไม่ได้แจ้งมาว่ามีกี่ใบอาจจะมีอยู่100ใบ 200 ใบก็ได้ ส่วนใบด้านขวาครับเป็น Panini Impeccable Soccer 2019-2020 นะครับใบนี้เป็นของวิลเลียนครับนักเตะเก่าเชลซีตอนนี้ย้ายไปอาร์เซนอลแล้วเนาะการ์ดใบนี้มี run number 34 จาก 49 ครับนั่นก็หมายความว่าในโลกนี้มีแค่ 49 ใบรุ่นนี้ใบนี้เป็นเบอร์ที่ 34 นั่นเองครับ และชนิดสุดท้ายนะครับที่เราจะมาพูดถึงก็คือการ์ดลายเซ็นหรือการ์ด autograph นั่นเองนะครับ อันนี้ example ตัวอย่างที่เอามาให้ดูก็คือของ Impeccable ปีล่าสุดครับ Bruno Fernandes 8/10 อันนี้ก็ลายเซ็นของ Bruno Fernandes เลย The Back ของ Man U นะครับ ส่วนด้านขวาก็เป็นอีกรุ่นหนึ่ง Immaculate Soccer Mario Tassotti อันนี้ก็ Legend นะครับ 32/99 และเรื่องลายเซ็นนะครับก็ลิงก์มา topic ต่อไปครับว่าลายเซ็น on card กับ on sticker ต่างกันหรือไม่ บอกตรงๆเลยครับ ต่างแน่นอนครับ ใบข้างบนเห็นไหมครับ เป็น on card ครับ Panini Impeccable Soccer Nicolas Anelka 10/25 ครับ ใบนี้ on card ดูยังไง on card คือเซ็นบนการ์ดเลยครับ ไม่มีเซ็นบนอย่างอื่น ไม่มีเอาแบบเซ็นบนสติกเกอร์แล้วมาแปะ หรือเซ็นบนกระดาษแล้วเอามาติด ใบนี้คือเซ็นบนการ์ด คือส่งไปให้นักเตะเซ็นโดยตรงเลยนะครับ ส่วนใบที่ 2 ครับ ใบนี้รุ่นเดียวกันเลยนะครับ Claude Makelele 15/25 ครับ ใบนี้เป็น on sticker นะครับ on sticker ก็หมายความว่าเซ็นลงบนสติกเกอร์ครับ แล้วก็ค่อยเอามาแปะบนการ์ดทีหลังจะไม่ได้ส่งการ์ดไปให้นักเตะเซ็นเหมือนกับใบ on card นะครับ แล้วก็ต้องมาดูต่อนะครับว่าราคามันต่างกันจริงหรือไม่ บอกเลยครับราคาต่างกันครับลายเซ็น on card สูงกว่า on sticker ซะส่วนใหญ่ อันนี้ยกตัวอย่างมาให้ดูเล่นๆนะครับเลโอเนลเมสซี่ครับทุกคนรู้จักกัน The GOAT ของฟุตบอลนะครับใบข้างบนครับเป็น Panini Gold Standard รุ่น Strike Lionel Messi ครับเซ็นบนการ์ด ขายออกไปที่ 3,150 US ดอลลาร์หรือประมาณ 1,800,000 บาทไทยนะครับเมื่อเทียบกับการ์ดลายเซ็น on sticker นะครับราคาต่างกันอย่างเห็นได้ชัดเลยครับลายเซ็นข้างล่างนะครับมีทับด้วยครับคือมีแค่ 7 ใบในโลกนะครับราคาขายออกไปที่ 2,605 US ดอลลาร์นะครับในไทยก็ประมาณ 83,360 บาท รุ่นนี้เป็นของ Obsidian Soccer ครับ ดังนั้น Investor ส่วนใหญ่หลายคนที่อาจจะฟังวิดีโอนี้อยู่ครับ หรือว่าท่านที่ใดที่อยากเก็บการ์ดฟุตบอล เป็นความชอบส่วนตัวนะครับ การ์ดลายเซ็น on card แพงกว่า on sticker เกือบทุกใบเลยนะครับ ดังนั้นไม่ใช่ว่าการ์ดเมสซี่ราคาทุกใบจะมีเท่ากันไม่ใช่นะครับ อันนี้ต้องดูดีๆว่าเป็น on card หรือ on sticker ครับ Topic ถัดมานะครับคือการ์ดชิ้นส่วนเสื้อครับ เป็น match worn หรือ player worn MW นะครับย่อมาจาก match worn ครับก็คือนักเตะใส่ลงแข่ง ส่วน player worn หรือ PW นะครับคือนักเตะใส่ แต่ไม่ได้ใส่ลงตอนแข่งครับเขาอาจจะใส่ตอนทำโปรโมชั่นสำหรับคลับของตัวเอง อาจจะใส่ทำโปรโมวิดีโอ หรือว่าอาจจะใส่ตอนเซ็นการ์ดใบนี้ก็ได้นะครับ แต่คือไม่ได้ใส่ลงแข่งครับ ตัวอย่างที่เอามาให้ดู case study ของ Match Worn Player Worn นะครับ คือการ์ดเลโอเนลเมสซี่เหมือนกันครับเลโอเนลเมสซี่นะครับเป็นนักเตะที่หาการ์ด Match Worn ได้ยากมากนะครับ เพราะส่วนใหญ่เขาจะเอาไปประมูลอะไรของเขาช่วยเด็กมากกว่าที่จะเอามาขายให้บริษัทพวกนี้นะครับทำให้ขนาดการ์ดเมสซี่ Player Worn นะครับราคายังอยู่ที่ 2,000-3,000 บาทก็มีนะครับ ถ้า Match Worn นี้ก็คงจะ 5,000-6,000 เลยแน่นอนครับ Topic สุดท้ายของเราในวันนี้นะครับคือการ์ด unparalleled กับ parallel ต่างกันยังไง unparalleled นะครับแปลตรงตัวเลยครับ ไม่มี run อื่น มีเพียงแค่ run เดียว ส่วน parallel คือมี run อื่นอีก เช่น สมมติใบนี้นะครับ มีทับ149ทับ75ทับ25 มีทับอย่างอื่นอีกครับ แล้วก็มี one of one Case study ที่เอามาให้ดูของการ์ด unparalleled parallel นะครับ ก็คือใบแรกก่อนเลยครับ unparalleled David Trezeguet นะครับ เป็นของรุ่น Panini National Treasure 2018 ครับ การ์ดนี้ขายออกไปที่ 102 US ดอลลาร์เลยนะครับ หรือประมาณ 3,264 บาทนะครับ ซึ่งการ์ดนี้ถือว่าแพงมากถ้าเทียบเป็นลายเซ็นเดวิดเทรเซเก้นะครับ Case Study 2 ครับ ใบนี้เทรเซเก้เหมือนกัน รุ่น Obsidian Soccer 2020-2021 ใบนี้คือ 14ทับ25 run น้อยกว่านะครับ run แค่ทับ 25 แต่ใบนี้เป็น parallel ครับ เนื่องจากมีทับอื่นด้วย ใบนี้ก็จะมีทับ 49 ทับ 75 ทับ 50 ทับ 22 แล้วก็ one of one ให้เป็นตัวอย่างนะครับ ใบนี้ขายออกไปแค่ที่ 22 ดอลครับ หรือ 704 บาทเท่านั้นเอง ถูกกว่าใบแรกหลายพันเลยนะครับ ซึ่งปัจจัยหลักๆก็พูดได้เลยว่าอาจจะเป็นเพราะว่า unparallel แล้วก็ parallel เนื่องจากการ์ดใบแรกมีแค่ 50 ใบจริงๆ ไม่มีใบอื่นอีกแล้ว ส่วนใบนี้อาจจะมี total ของ parallel ใบ David Trezeguet ในนี้นะครับ ก็อาจจะมีประมาณ 200-300 ใบ แต่หนึ่งปัจจัยที่พูดไปตอนแรกนะครับก็คือ on card กับ on sticker ครับ ใบแรกเป็น on card ใบที่ 2 เป็น on sticker นะครับ ก็อาจจะมีปัจจัยร่วมมาให้ราคาใบแรกสูงกว่าใบที่ 2 ครับ จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ The Collectors Corner EP 1 นะครับ EP แรกของเราเลยนะครับ ท่านใดที่ชอบวิดีโอสไตล์นี้ที่มาแนะนำเกี่ยวกับการ์ดฟุตบอลนะครับ ช่วยกดไลค์และก็กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอฝากอีกหนึ่งช่องทางในการติดต่อนะครับ Facebook ครับ TT Official นะครับ Facebook อันนี้จะเป็นเพจที่เอาไว้ขายการ์ดและก็โชว์ PC Personal Collection ของผมนะครับ EP หน้านะครับ EP 2 น่าจะมาพูดคุยถึงเรื่องการ์ด Time Limited Item กันบ้างครับว่าคืออะไรบ้างควรลงทุนไหมนะครับงั้นวันนี้นะครับผมลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ